ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจำเจนะครับผมและที่วันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม ninety-nine Night in the Forest หรือเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่าหลอนนั่นเองนะครับผมเราทราบกันดีแล้วนะครับผมว่าอัปเดตล่าสุดเนี้ก็มาแล้วนะกับตัวละครใหม่นะครับผมนี่ Poison Master นะครับผมเจ้าตัวที่ใช้ลูกดอกอาบยาพิษนะครับผมจะมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมอุปกรณ์ที่เขาให้มาเริ่มต้นนะครับผมเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเนี่ยลูกดอกอาบยาพิษครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือเกราะพิษครับผมเนี่ยเนี่ยไอเกราะเป็นหนามนี้นะครับผมเป็นเกราะที่แบบว่าพอเวลาศัตรูมาโจมตีนะครับผมศัตรูจะทำให้ศัตรูติดสโลว์นิดนึงแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากพิษจากเกราะอันนี้นะครับผมแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่านะครับผมระดับหนึ่งนะครับผมพิษของคุณแข็งแกร่งขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมเนี่ยทำให้เนี่ยพิษของเรานะครับผมมันจะมีความแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่าเรานะครับผมไต่ระดับไปถึงระดับสองได้นะครับผมระดับสองเขาก็บอกว่าเนี่ยโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะแพร่กระจายพิษเมื่อตายหมายความว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยจัดการศัตรูได้ก็มีโอกาสที่ศัตรูที่ตายนั้นจะแพร่กระจายพิษไปสู่ศัตรูอื่นๆด้วยนะครับผมที่ที่อยู่ใกล้ๆมันแล้วก็ถ้าหากว่าเราปลดล็อกระดับสามได้นะครับผมเนี่ยระดับสามเขาบอกว่าการโจมตีของเรานะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นแก่ศัตรูที่โดนโจมตีโอเคหมายความว่าศัตรูที่ถูกโจมตีจะติดพิษรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือตัวละครใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า Poison Master นะครับผมมันจะเจ๋งจะดีจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเราก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมแต่กลับมาอยู่ในเกมนะครับผมเนี่ยอาวุธที่ผมได้นะครับผมเนี่ยก็คือลูกดอกอาบยาพิษนะครับผมมันมีลักษณะเหมือนปืนเลยนะ <laughs> ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลักษณะเหมือนปืนนะครับผมเหมือนเป็นบ้องนะเหมือนเป็นบ้องแล้วก็มีเหมือนเหมือนมีกรรไกรให้เรากดครับผมความจุของเจ้าลูกดอกอาบยาพิษนี้นะครับผมใส่บ้องเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้สูงสุดประมาณสามนัดด้วยกันนะครับผมเนี่ยทุกครั้งถ้าเรายิงนะอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะมันจะโหลดนะครับผมมันจะโหลดมันจะโหลดประมาณไม่ถึงสิบวินะครับผมประมาณ เจ็ดถึงแปด วิได้นะครับผมถ้าผมนับไม่ผิดนะแล้วก็เกาะหนามครับผมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเกาะหนามครับผมจะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นหนามงอกออกมานะครับผมเนี่ยหนามสีม่วงๆตัวนี้จะอาบยาพิษไว้อยู่นะครับผมแล้วก็เสื้อเกราะที่เป็นลักษณะสีเขียวเข้มเหมือนเสื้อทหารนะครับผมอย่างนี้เลยซึ่งเข้ากับมาดาระเลยนะครับผมวิธีปลดล็อกนะครับผมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการโจมตีศัตรูตายนะครับผมด้วยอาวุธเนี่ยลูกดอกอาบยาพิษนี้นะครับผมประมาณร้อยตัวนะครับผมถ้าเราปลดล็อกได้ก็จะปลดล็อกไปถึงเลเวลสองนะครับผมถ้าเราทำตามเงื่อนไข quest ที่เขาบอกมาได้นะครับผมนั่นก็คือการจัดการศัตรูร้อยตัวนะครับผมโดยการใช้อาวุธอาบยาพิษอันนี้แล้วก็เมื่อครบเงื่อนไขจะปลดเลเวลสองนะครับผมไปเรามาดูกันสิว่าไอ้ตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับผมยิงหมายิงหมานี่ติดพิษเห็นไหมครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันติดพิษครับผมเนี่ยเนี่ยทุกคนจะได้ยินเสียงนะแตกแตกแตกอะไรประมาณนี้เนี่ยเนี่ยแตกไปแล้วครับผมเดี๋ยวลองยิงกระต่ายดิว่าได้ไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับผมได้ยินเสียงแตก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 ไหมมันเป็นเสียงแบบที่เบาๆนะแต่พอเราตั้งใจฟังเราจะได้ยินนั่นแหละคือเสียงมันกำลังติดสถานะพิษอยู่ครับผมจะมีควันแบบสีเขียวๆขมเม่านะครับผมแบบกระจายขึ้นมานั่นแหละครับผมมันติดสถานะพิษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้อดีนะครับผมของตัวละครตัวนี้อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกก็คือปืนของเขามีการยิงออกไปแล้วสามารถบรรจุกระสุนได้แบบพูดง่ายๆคือกระสุนมันไม่มีหมดนะครับผมแต่ก็ใช้เวลา reload อยู่นะอ่าเนี่ยสมมุตินะผมยิงนะครับผม สามนัด เดี๋ยวลองโหลดใหม่ก่อนนะครับผมเนี่ยเสียงมันติดพิษนี่ครับผมข้อดีของมันก็คือเราสามารถเติมกระสุนได้เรื่อยๆพูดง่ายๆคือกระสุนแบบเป็นอนันต์นะครับผมไม่มีวันหมด infinity นั่นเองนะครับผม <laughs> ยิงออกไป รอครับผมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณเจ็ดวิครับผมหกถึงเจ็ดวิถึงแปดวิได้ครับผมอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งครับผมแล้วก็จะมาบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยผมจะลองไปให้เจ้าหมาตัวนี้มาไล่กัดผมดูนะครับผมแล้วคนดูครับผมเห็นไหมเนี่ยมันติดพิษเห็นไหมครับผมเนี่ยเนี่ยติดสถานะพิษนะครับผมแล้วก็เดินช้าด้วยเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เจ็บนะครับผมเราก็เจ็บเหมือนกันนะเออเราก็เจ็บเหมือนกันต้องระวังด้วยนะครับผมไอ้เสื้อเกราะเขียวๆอย่างเงี้ยอ่าขอบคุณมากครับน้องเสื้อเกราะเขียวๆอย่างเงี้ยเสื้อเกราะติดพิษเนี่ยมันมีคุณสมบัติป้องกันที่ด้อยกว่าเกราะขาวอีกนะครับผมเพราะว่าผมลองมาแล้วเกราะขาวเวลาเราเปิดกล่องเจอเกราะขาวเราสวมเกราะขาวถือว่าเกราะนี้หายเลยครับผมแสดงว่าเกราะขาวเนี่ยดีกว่าเกราะนี้แต่ข้อดีของเสื้อเกราะอันนี้ก็คือมันสามารถติดพิษได้เมื่อศัตรูมาโจมตีเรานะครับผม ข้อดีสองข้อแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับผมข้อเสียนะครับผมก็คือเนี่ยเราบรรจุนานครับผมกว่าจะได้บรรจุนะถ้าเทียบกับปืนปกติทั่วไปที่เราเก็บได้ปืนลูกโม่ไหมหรือว่าปืนไรเฟิลเนี่ยเขาก็ยังมีข้อดีคือโหลดเร็วกว่าครับผมประมาณวิสองประมาณสองวิเนี่ยโหลดเสร็จแล้วอันนี้ประมาณหกถึงเจ็ดวินะครับผมถึงแปดวิได้เลยครับผมถือว่าช้าเอาเรื่องนะถ้าหากว่าจะลงไป dungeon อะไรพวกนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมถ้าหากว่าจะอยู่แนวหน้าอันนี้ผมไม่แนะนำถ้าอยู่แนวหลังเนี่ยผมแนะนำนะครับผมเป็นตัวที่สามารถ support เพื่อนได้สมมติว่าเพื่อนเล่นไซบอร์หรือว่าเล่นตัวตัวไฟนะครับผมเนี่ยตัวพ่นไฟยังได้แต่หมอนี่เอาไว้แบบ support เพื่อนกรณีแบบยิงถ่วงให้เพื่อนให้เพื่อนแบบเล่นง่ายขึ้นนะครับผมเห็นไหม กว่ามันจะโหลดนะครับผมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณ เจ็ดแปด วิครับผมไม่ชัวร์นะนี่ผมไม่ได้นับแบบชัวร์แต่ว่าประมาณนี้จริงๆครับผม ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะดีในระดับหนึ่งไม่ได้ดีมากครับผมมาดูซิว่าผมจะเคลียร์เจ้าพวกลัทธิจากอ่าโบสถ์แห่งนี้ได้หรือเปล่านะครับผมด้วยการใช้ปืนติดพิษของผมเนี่ย โอ้ยไม่โดนมันว่ะไม้มันตีผมลุยแล้วติดพิษตายเห็นไหมน่ะ <laughs> แล้วหมาตัวนี้ก็ติดพิษด้วยครับผม เนี่ยเรียบร้อยครับผมมีน้องเข้ามาช่วย <laughs> ถือว่าดีอยู่นะตัวนี้ โอ้ยเกือบตายเล่นเอาเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่โดนมันว่ะไอ้ความแม่นก็ขึ้นอยู่กับที่เราเล็งนะครับผมมันติดพิษอยู่ติดพิษอยู่เรียบร้อยครับผมน็อกเลยครับผมโดนยิงหัวแตกเลยก็เลเวลหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่นะเอาตรงๆยังไม่ได้แรงเท่าไหร่เลย ลืมบอกไปครับผมตรงนี้มันก็เป็น entity มาใหม่ก็นั่นก็คือเจ้ากบนะครับผมการลุกลานของกบแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆให้เราทำด้วยกิจกรรมให้เราทำกิจกรรมใหม่ก็คือให้เราทำการฆ่ากบหรือไม่ก็ไปตกปลานะครับผมปลานี่เนี่ยนี่นี่เอากุญแจตรงนี้นะครับผมไปลงล่างใต้น้ำตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะว่ามันคืออะไรและทำอะไรได้นะครับผมกุญแจกบนะครับผมดูนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจครับผมว่ามันคืออะไร อันนี้ผมจะทำคลิปแยกนะแต่แค่ผมมาแนะนำให้ดูคร่าวๆเนี่ยถ้าเราเอากุญแจกบนะครับผมที่เราหาได้จากการที่เราฆ่ากบตัวม่วงๆกินเนี่ยแล้วมันจะ drop หรือไม่ก็ให้เราไปตกปลานะครับผมตามแหล่งต่างๆ มันจะมีสัญลักษณ์กุญแจสีเขียวๆขึ้นอยู่ให้เราครบตามนี้นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ดอกด้วยกันนะครับผมเราก็จะปลดล็อกเข้าไปแล้วก็ทำการจัดการเจ้ากบที่อยู่ในนี้ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลเป็นสิ่งตอบแทนนะครับผมเนี่ยเล่มที่สองแล้วน้องเขาเอามาให้โอเคแต่คลิปนี้ผมไม่ได้จะมาแบบมาดันตรงกบตรงนี้นะครับผมไปเราข้ามได้เลยแค่มาผมมาเล่นตัวละครตัวใหม่ให้ดูนะครับผมตัวละครติดพิษตัวใหม่ให้ดูเฉยๆครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูวิธีการดันเจียนกบมันทำไง เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าไอ้ปืนสามนัดของผมเนี่ยปืนติดพิษสามนัดนี้กับปืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยกับปืนอันนี้อันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับผมมาดูนะ หนึ่งสองสามแรงไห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 มกบตุยไหมตุยตุยตุยเรียบร้อยครับผมสามนัดตุย แล้วก็มาลองอันนี้ผมจะมาลองลูกโม่ดูหนึ่งสองอ่าแสดงว่าปืนลูกโม่แรงกว่าครับผมเมื่อกี้นี้มันตีผมแล้วมันติดพิษเฉยๆลูกโม่แรงกว่าครับผมเนี่ยผมเจอตัวนี้แล้ว มาลองดูซิว่าสามนัดมันจะตายไหมหนึ่งสองสองสามไม่ตายว่ะสี่ห้าห้านัดถึงตายได้ลองปืนนี้ดู สามนัดเหมือนจะเบาๆนะครับผมแต่มันเน้นติดสถานะแบบเชื่องช้าเพราะว่าโดนพิษแล้วก็ถูกพิษเล่นงานแล้วก็เลือดลดเรื่อยๆนะครับผมอย่างหมานี่นะเดี๋ยวผมจะลองยิงดูว่าสามนัดมันจะเป็นยังไงจะแรงแค่ไหนนะครับผม สามนัดก็ยังไม่ตุยนะเนี่ยไม่ตุยครับผมไม่ตุยจริงๆด้วยนัดที่สี่ถึงจะตุยครับผมเพราะว่านี้มันเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นเลเวลสองถึงสามผมว่าแรงขึ้นแน่นอนครับผมแรงขึ้นแน่นอนติดพิษแรงขึ้นช้ากว่านี้แน่นอนครับผม slow ขึ้นแน่นอน ไอ้พวกลัทธิตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูครับผมลองไอ้เจ้าลูกตุ้มนี้ก่อนนะอ่าเล็ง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 ไม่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 มันเล็งนี้มันดูยากไปตรงนี้ เอาไม่โดนโอ้ <laughs> อะไรเนี่ยมันมันมันหลบแบบมันไปย้ายมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะทีนี้ ไม่โดนมันโดนแค่นัดเดียวติดพิษอยู่ตัวนี้ครับผมได้ยินเสียงไหมแตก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 นั่นแหละให้ตีนัดหนึ่งติดพิษด้วยเอานายติดพิษด้วยผมไม่โดนติดพิษตายไหมตุยครับผมแล้วถ้าเมื่อเทียบกับไรเฟิล ก็บอกนี่แหละลูกโม่นี่แหละจะเป็นยังไงวะ อันนี้แรงกว่านะ เนี่ยแรงกว่าแต่ไม่ติดสถานะแบบช้าเฉยๆครับผม ส่วนในเรื่องของวิธีการอัปเกรดตัวละครคลาสอ่า Poison Master นะครับผมก็ให้เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยหยิบลูกดอกอาบยาพิษนี้ขึ้นมานะครับผมสามนัดนะครับผม ทำยังไงก็ได้ให้นัดสุดท้ายให้มันตายด้วยปืนอันนี้นะครับผมเนี่ยด้วยปืนติดพิษนี้นะครับผมพูดไม่ถูกว่า <laughs> ด้วยปืนติดพิษอันนี้มันจะทำยังไงก็ได้แล้วมันจะนับแต้มให้ครับผม ประมาณร้อยแต้มได้นะเราต้องทำการกำจัดนะครับผมเจ้าพวกศัตรูนี้ให้ถึงประมาณร้อยแต้มร้อยตัวเดี๋ยวเราดูครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปดูในหน้าล็อบบี้ให้ดูว่ามันนับแต้มหรือเปล่านะมันนับได้เท่าไหร่แต้มแล้วแต่มันตั้งร้อยตัวน่ะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆครับผมเพราะว่าปืนมันไม่ได้แรงมากเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันแค่ slow เฉยๆสามนัดแรกไม่เป็นไรเนี่ยสี่นัดถึงจะตุยถ้าเป็นเจ้าหมานี่นะเดี๋ยวเวลาที่ผมจะพิสูจน์เดี๋ยวดูซิว่าผมจะเคลียร์พวกนี้ได้ไหมเดี๋ยวให้น้องฮิเนตะไม่ต้องช่วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการเองลองปืนติดพิษนี่ดูว่ามันจะเจ๋งจะสามารถปกป้องบ้านได้หรือเปล่าอ่ะตัวหนึ่งน่าจะประมาณหกนัดครับผมถึงจะตุยไม่ตายว่ะเฮ้ยแต่มันติดสถานะหมู่นะครับผมนี่ติดสถานะพิษหมู่นะใช่ไหมไม่นี่หว่าไม่นะต้องถึงระดับสองครับผมถึงจะติดสถานะหมู่ถ้ามันตายนะสมมุติตัวนี้ตายตัวนี้ตัวตัวนี้ที่เดินมาเนี่ยมาใกล้นะก็มีโอกาสที่จะโดนติดพิษได้ครับผมตายไหมเรียบร้อยครับผมก็เคลียร์ได้แต่ก็สรุปเลยครับผมตัวหนึ่งเนี่ยลัทธิเจ้าตัวถือกระบองระยะประชิดเนี่ยจะโจมตีระยะประชิดเนี่ยประมาณหกนัดได้ครับผมมันถึงจะตุยห้าถึงหกนัดแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่าดูนะดูนะคอยดูคอยดูคอยดูเดี๋ยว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 อ่านะเนี่ยหกนัดถึงจะตายครับผมก็ขอสรุปเลยนะครับผมอย่างที่หนึ่งเลยก็คือข้อดีของตัวละครตัวนี้นะครับผมเกิดมาพร้อมกับไอเทมสองอย่างครับผมไอเทมแรกก็คือเนี่ยเจ้าลูกดอกอาบยาพิษอันนี้นะครับคือมีความจุประมาณสามนัดครับผมเนี่ยเนี่ยข้อดีครับผมข้อดีฟังให้ดีครับผมข้อดีคือเราสามารถยิงได้เรื่อยๆยิงได้ไม่จำกัดนะครับผมแต่ก็ต้องมีข้อเสียนะครับผมข้อเสียก็คือเวลาในการ reload ใช่ไหมครับผมเนี่ยเนี่ยประมาณแปดวิได้ครับผมคือนานมากและบางทีมันก็ติด bug อย่างนี้ครับผมเห็นไหมเนี่ยถ้าเราถือปืนนิ่งไว้อย่างเงี้ยเนี่ยครับผมมันบอกว่า reloading กำลังโหลดอยู่กำลังโหลดกระสุนถ้าผมกดลงกดขึ้นใหม่เนี่ยได้ครับผมต้องสังเกตให้ดีถ้าหากว่าใครยิงไปแล้วเนี่ยมันโหลดแล้วมันโหลดไม่เสร็จสักทีสิบยี่สิบวิรอนานแล้วมันก็ไม่โหลดกระสุนให้บรรจุกระสุนให้เราต้องกดวางแล้วก็กดหยิบขึ้นมาใหม่ครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยนี่แล้วก็ข้อดีต่อมาเกี่ยวกับเสื้อเกราะที่ผมสวมใส่อยู่นี้นะครับผมก็คือเสื้อเกราะติดพิษนะครับผมทุกครั้งที่ศัตรูมาโจมตีเราเขาจะติดพิษแล้วก็ slow เองนะครับผมแต่ข้อเสียนะครับผมฟังดีข้อเสียนะครับผมคือค่าการป้องกันของเสื้อเกราะอันนี้คือมันด้อยกว่าเสื้อเกราะขาวๆนะครับผมทุกคนเห็นไหมเสื้อเกราะสีขาวนะตอนที่ผม stream นะผมไปเปิดกล่องแล้วผมเจอกล่องเจอเกราะสีขาวผมลองกดสวมดูปรากฏว่ามันสามารถสวมได้แสดงว่าไอ้เกราะตัวนี้นะครับผมเกราะติดพิษตัวนี้แสดงว่ามีค่าป้องกันที่ด้อยกว่าเกราะขาวนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องไปเทียบกับเกราะแดงเลยนะครับผมเกราะแดงเกราะสะท้อนอ่ะคือมันอยู่จุดสูงสุด โอ พี สูงสุดแล้วของเกราะที่มีค่าป้องกันที่สูงที่สุดแล้วนะครับผมอันนี้คือผมว่าน่าจะเทียบเท่ากับเกราะไม้นะครับผมเหมือนของเกราะนักอันธพาลนั่นแหละครับผมแต่มีข้อดีก็คือตรงที่แบบมันติดพิษแค่นั้นเองครับผมเวลาศัตรูมาโจมตี นี่นะครับผมนี่ก็คือเนี่ย quest ที่ทางระบบเขาให้เราทำตามที่เขาบอกนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำการเนี่ยจัดการศัตรูนะครับผมด้วยเนี่ยอาวุธติดพิษของเรานะครับผมนี่ก็คือเจ้าลูกดอกอาบยาพิษอันนี้นะครับผมผมเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าทับหนึ่งร้อย หมายความว่าเราต้องจัดการให้ได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมในการจัดการศัตรูด้วยอาวุธพิษอันนี้เนี่ยครับผมระดับสองนะครับผมก็มันจะบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะแพร่กระจายพิษเมื่อศัตรูล้มตายลงนั่นเองนะครับผมส่วนระดับสามนะครับผมก็การโจมตีจะสร้างความเสียหายพิษที่รุนแรงมากขึ้นสำหรับศัตรูนะที่ติดพิษจะทำให้พิษแบบเร่งกระบวนการรุนแรงมากขึ้นนะครับผมนี่ก็คือตัวละครอย่างเจ้า Poison Master นะครับผมก็ราคาประมาณ สองร้อย เพชรนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองปลดล็อกเอาไปเล่นได้นะครับผมแนวทางในการเล่นก็ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับผมสามารถทำตามได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอัปเดตใหม่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำเจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ